กลับมาที่ประเด็นหลักของเราอีกเรื่องหนึ่งก็ต้องบอกว่า เขาเรียกว่าขยับมาอีกนิดหนึ่ง
อืมครับ
ในแง่ของความคืบหน้าหรือก็การลงทุนใน เมืองการบินภาคตะวันออกนะครับก็สืบเนื่องกันมันมี2โครงการที่
อืม
มี2สัมปทานแล้วกัน2สัมปทานที่มันเกี่ยวเนื่องกันเรื่องสัมปทานรถไฟฟ้า เชื่อม3สนามบินรถไฟความเร็วสูงเชื่อม3 สนามบินเนี่ย
ครับ ครับ
อันนี้ก็เป็นที่ชัดเจนจากบอร์ด EEC ว่าจะมีการพิจารณาเรื่องของการเปลี่ยนแปลงเงื่อนไข
อืม
เขาง่ายปรับสัญญาว่างั้นแหละก็ทำให้โครงการมันไปต่อได้อันนี้ก็บอร์ด EC อันนี้จบละที่เขามีมิติที่ให้มีการปรับเปลี่ยนเรื่องเงื่อนไขสัญญาต่างๆหลายคนคงจะทราบไปแล้ว แต่พอเรื่องของสนามบินรถไฟเชื่อม3สนามบินเนี่ยมันมีความคืบหน้ามันขยับได้อีกหนึ่งโครงการนั่นก็คือเมืองการบินภาคตะวันออก
อืม
ซึ่ง2โปรเจกต์2สัมปทานเนี่ยมันมี2กลุ่ม มี2กลุ่มทุน
อืม
กลุ่มที่เป็นรถไฟเชื่อม3สนามบินเนี่ยจะเป็นกลุ่มของ CP และพันธมิตร
ครับครับ
อันประกอบด้วย CP เป็นแกนหลักแล้วก็จะมีของ CK ที่เขามาร่วมแจมด้วยนะครับ ส่วนอีกสัมปทานหนึ่งก็คือเมืองการบินภาคตะวันออกอันนี้ก็จะมีกลุ่มอย่างบางกอกแอร์เวย์
อืมครับ
มีอย่างตัวของ BTS แล้วก็มีของ Stecon หรือว่า Stake นั่นเองนะฮะที่เขาเป็น partner เป็น Joint Venture กันอยู่ พอ EEC เริ่มขยับแน่นอนนะครับในส่วนของเมืองการบินภาคตะวันออกก็เริ่มขยับเช่นกัน
อืม
นะฮะอย่างล่าสุดคุณสรพงษ์ เลาหะอัญญานะครับกรรมการบริหารและผู้อำนวยการสายธุรกิจ Move ของ BTS Group Holding หรือว่า BTS นะครับก็มีการเปิดเผยกับทีมข่าวของข่าวหุ้นธุรกิจนะครับว่า บริษัทอู่ตะเภา International Aviation จำกัดหรือว่า UTA นะครับ UTA เนี่ยก็จะเป็นส่วนที่มีทั้ง3ปาร์ตี้ด้วยกันก็คือ ตัวของ การบินกรุงเทพจำกัดมหาชนหรือว่าตัวของ BA ถือหุ้นอยู่ 45% BTS ร่วมอยู่ 35% แล้วก็มี Stecon ร่วมอยู่
ครับ
20% อันนี้ในกลุ่มนี้เขาก็บอกว่าล่าสุดเนี่ยคาดว่า จะได้รับหนังสือให้เริ่มงานนะ
อืม
<laughs> ในโครงการพัฒนาสนามบินอู่ตะเภาและเมืองการบินภาคตะวันออกมูลค่า 200,000 ล้านบาทเนี่ยภายหลังจากโครงการรถไฟฟ้าความเร็วสูงเชื่อม3สนามบินก็คือดอนเมืองสุวรรณภูมิและก็อู่ตะเภาเนี่ยเริ่มดำเนินการก่อสร้างในช่วงของเดือนเมษายนนี้อย่างที่บอกมันเกี่ยวเนื่องกันนะ
ครับผม อืมครับ
ถ้ารถไฟเชื่อม3สนามบินไม่เดิน ตัวของเมืองการบินภาคตะวันออก ก็ก้าวไม่ได้
อืมครับ
นะฮะ อันนี้ก็บอกว่าพอนี้ก็เมษาก็คาดว่าจะได้รับใบอนุญาตเขาเรียกว่าใบหนังสือให้เริ่มงาน นะ <laughs> ฮะ แล้วก็บอกว่าในกลุ่มของ UTA นะฮะก็บอกว่าตอนนี้มีความพร้อมที่จะลงทุนในโครงการนี้อยู่แล้วและก็อยู่ระหว่างการเจรจากับกลุ่มอสังหาริมทรัพย์ทั้งในและต่างประเทศที่จะเข้ามาร่วมลงทุนหลังจากได้รับหนังสือเริ่มให้เริ่มงาน โดยเบื้องต้นเนี่ยประมาณการ IRR ของโครงการสนามบินอู่ตะเภาไว้ตรงนี้นะครับ 10-11% จากรายได้ที่มาจากส่วนของธุรกิจที่เป็น non aero หรือว่างาน duty free แล้วก็อุตสาหกรรมการบินนะครับรวมทั้งเมืองการบินที่มีรายได้เป็นค่าเช่า
อืม
และถึงจุดคุ้มทุนภายในเวลา 10 ปีจากสัญญาสัมปทานสัญญาที่เขาได้รับมาเนี่ย50 ปีนะ
ครับผม
ในพื้นที่ตรงนี้อันนี้เปิดเผยโดยคุณสุรพงษ์เราหะอัญญาก็พร้อม ถ้าได้รับหนังสือให้เริ่มงานได้ก็ดำเนินหน้าเดินหน้าทันทีอย่างที่บอกฮะ3ส่วนของเขาเนี่ยอย่างแน่นอนนะฮะว่าในแง่ของ กลุ่มของ BTS ก็จัดการเรื่องของ ที่เกี่ยวข้องกับ เรื่องของภายในนะฮะเรื่องของโครงการเรื่อง เขาเรียกว่าเป็นพัฒนาในเชิงธุรกิจ บางกอกแอร์เวย์เขามีเรื่องสนามบินเขาถนัดอยู่แล้วเขามีสนามบินของเขาอยู่แล้วก็เรื่องการบินก็ให้
ครับผม
BA ดูแลไปเรื่องการก่อสร้างก็ให้สเตคอนเป็นตัวหลัก
ครับ
แต่จะพัฒนาอสังหาริมทรัพย์เป็นยังไงอย่างที่บอกว่าเขาหาพันธมิตรมาดูนะ
อืมครับผม
จะเป็นอสังหาในรูปแบบใดอีกอย่างหนึ่งก็เดี๋ยวมาว่ากันตัวนี้ก็ถึงมีความคืบหน้าอีกนิดหนึ่งนะฮะสำหรับเมืองการบินภาคตะวันออกนะครับ